ไปแล้วครับ คันที่หนึ่งไปแล้วครับคันแรกครับ ปึ๊บ ขึ้นมาเอาไปพี่น้องไป ขึ้นนะพี่น้องขึ้นเอาหกล้อกระตุกเอ้า หนึ่งประสาทสัมผัสต้องดีครับเนี่ยจังหวะหัวอ้อยต้องได้ครับ น่าจะประมาณโอ้สี่ห้ากองได้ครับ เนี่ยให้ดูจังหวะนี่ครับ สวัสดีครับผมทินุเมืองยะโมครับผม สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาอยู่กับ รถคีบอ้อยครับหรือว่าทีมงานโนนจันทาครับผม ส่วนรถคีบนี่ นิวฮอลแลนด์ครับ หกพันหกร้อยสิบ ครับ น่าจะเป็นเพลาเดียว ซื้อต่อมือมาครับเนี่ยส่วนโครงคีบนี่ ช่างแก้วจัตุรัสครับผม หรือว่าเป็นทีมงานโนนจันทา ส่วนโชเฟอร์นี่ ก็เป็นรถแกงเลยครับ โอ้ ก็ใช้งานคล่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนทีมงานนี้มีรถหกล้อสี่คันครับ อีซูซุร้อยสิบห้าหนึ่งคันอีซูซุ ร้อยยี่สิบครับ ส่วนตัวเก๋านี่อีซูซุ ร้อยสิบครับ อีกคันหนึ่ง ร้อยสิบห้าเหมือนกันครับตัวนี้น่าจะเป็น รอบจัดครับ ร้อยยี่สิบรอบจัด ส่วนทีมงานนนทธานี่ คุมรถหกล้อนี่จะเป็นป๋าตาครับ ส่วน คุมพนักงานตัดน่าจะเป็น ป๋าชาลีอ่า โอ้ ใช้งานคล่องนะครับช่างแก้วจตุรัสครับ เค เค ซี ค่าตัว ทั้งตัวรถทั้งคีบนี่ ห้าแสนไปปลายฮะห้าแสนไปปลายนะตัวนี้ครับ ซื้อต่อมือมาส่วนคนขับนี่ชั่วโมงบินไม่ต้องพูดถึงฮะพี่น้อง ถือว่าเป็นตัวชำนาญการเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูใกล้ๆจังหวะที่คีบอ้อยใกล้ๆครับ เนี่ยดูนะครับพี่น้อง น่าจะสองกำครับ เนี่ย ว่า เดี๋ยวฝีมือครับฝีมือ โอ้เลี้ยงอ้อยได้สวยฮะ น่าจะเต็มเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยที่ ที่อ้อยนี่แหละความสูงครับสิบเอ็ดสิบสองตันฮะ ถ้าไม่ถึงนี่ก็ คุ้มค่าครับค่าน้ำมันค่าสึกหรอ ค่าแรง อื่นๆอีกมากมายครับก็วิ่งไกล เอา หันโซ่เลยครึ่งกำ เนี่ยจังหวะจังหวะคีบหรือคาบนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ยดูจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาขึ้นขึ้นท้ายรถคีบให้ดูจังหวะที่แกไล่ไล่นิ้วครับไล่มือ ทั้ง control ทั้งเกียร์ทั้งพวงมาลัยครับทั้งคลัตช์ เดี๋ยวให้พี่น้องดูจังหวะ การควบคุมนะครับควบคุมทั้งระบบมือระบบ พวงมาลัยทั้งเกียร์นะ หนึ่งประสาทสัมผัสต้องดีครับเนี่ยจังหวะหัวอ้อยต้องได้ครับ น่าจะประมาณโอ้สี่ห้ากองได้ครับ เนี่ยให้ดูจังหวะนี่ครับดูจังหวะมือ มือต้องสัมผัสกับคลัตช์ด้วยครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเนี่ย นี่ครับน่าจะไปใส่รถ นี่ครับ จังหวะ ไม่ใช่ว่าจะวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยนะครับมันต้องมีจังหวะนิ่ม จังหวะจอดครับถ้างั้นนี่ ส่วนข้างหน้านี้น่าจะพังนะครับเนี่ยดูวิธีใส่ครับ อย่าค่อยนะครับต้องต้องให้ได้นะครับนี่ตอนจะยื่นครับ เนี่ยไปยืดกำแรกนะครับเนี่ย พี่ลองดูครับจังหวะนี้อู้ นี่ครับจังหวะนี้ต้องได้ครับเนี่ยเนี่ย วิ่งมั่วไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนบนรถนี่ ยุ่งเลย หกพันหกร้อยสิบ คนเทียบบอกว่าไม่ใส่ดากหรือว่าท่าน
เอาพี่เอาพี่
บอกว่าใส่ท้ายก่อนแต่ว่าคนขับนี่เอาหน้าครับเอา
พี่เอาพี่ เอาพี่
ไม่รู้ว่าจะเอาไงครับ คนขับรถคีบนี่เอาหน้า คนเทียบนี่อยากได้หลังเอา ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าเอาร้อยสิบห้าทำอะไรครับโอ้เออ โอ้ โอ้แต่งหนุ่มแต่งซิ่งนี่ ยังแรงเหมือนเจ้าของรถนะโอ้ ดิกน้ำเห็นเปล่าพี่น้อง เออโอ้แจ๋วครับ เออ อย่าลงไปต่ำเด้อป๋า นี่ครับโอ้โหร้อยสิบห้าครับ ถือว่า เครื่องยังฟิตนะฮะ เครื่องเครื่องยังฟิตดีฮะโอ้ เข้าตามร่อง ร้อยสิบครับ นี่ครับเจ้าของร้อยสิบคันนี้นี่ ถือว่าเป็นหัวหน้าคุมเกมเลยฮะ เส้นทางนี่ แกน่าจะเคลียร์ได้ฮะ สี่สิบสองปีบนเส้นทางวิ่งอ้อยครับวิ่งอ้อยวิ่งมันครับ ดูดูดูเครื่องร้อยสิบครับ โอ้ โอ้ โอ้เต้นคาร์ดเกินไปเปล่าป๋า อึบ โอ้ ก็ยังไปได้นะฮะไปได้ครับ เล่นคาร์ดสองสามทีนี่ไปได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ วางบนหัวครับ น่าจะยืดยืดหัวไปแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ตรงที่ ตรงเหยียดน่าจะสามเมตรได้เนาะ สามหรือสี่สามสี่เมตรได้ฮะอ้อย น้ำหนักดีฮะน้ำหนักดีครับ ฝนมา ตกใส่นี่โอ้น้ำหนักนี่ขึ้นขึ้นเยอะเลยฮะ เต็มกล่องแล้วครับเต็มกล่องทั้งสามคันแล้ว ฝนก็จะมาครับพี่น้อง มืดมาน่าจะมาอีกรอบครับฝน ไม่ใช่เป็นฝนธรรมชาติน่าจะเป็นพายุน่าจะเป็นพายุเนาะ น่าจะเป็นพายุครับ โอ้มืดอึมครึมมาเลย เต็มกล่องแล้วครับนี่ใส่สองสามกรัมพอแล้วครับคันนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบ อันนี้ตัวเก่าหรือว่าตัวตึงไม่ต้องพูดถึงฮะอายุใช้งานได้สี่สิบสองปี อีซูซุ เอสร้อยสิบเอ่อร้อยสิบกำลังมา โอ้แต่งซิ่งแต่งรอฮะ ร้อยสิบห้า เต็มกล่องทุกคันนะฮะเริ่มเริ่มทับแล้วครับถ้าทับนี่คือรัดสเตย์แล้วก็ สามารถไปโรงงานนะครับไฟรถก็เปิดแล้วครับมืดแล้วฮะ ใส่ท้ายฮะใส่ท้ายแล้วก็น่าจะชนหัวสองสามครั้งก็ ก็จะจบครับรัดสายสเตย์แล้วก็พร้อมไปโรงงานได้ฮะ ร้อยกิโล ไม่รู้ว่าวิ่งกี่ชั่วโมงฮะมันมัน สอบถามข้อมูลมานี่ สองสามฮะเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองเกียร์สาม เพราะว่ามัน น่าจะทับ ทับครึ่งแล้วฮะน่าจะเสร็จแล้วฮะ ถือว่าเป็นคีบสุดท้ายครับคำสุดท้ายแล้วนะ เจ้าของรถนี่บอกว่าสั่งว่าพอละสูงละ แล้วว่า เราวิ่งไปเขามีด่านมีอะไรก็วัดความสูงนี่ก็ เดี๋ยวโดนค่าปรับฮะ เสร็จแล้วฮะนี่ถือว่าเป็นเสร็จ การใส่อ้อยวันนี้ฮะเนี่ย มีวิธีลงครับ เออ เอาโอเคครับ อ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับมืดแล้วครับผมก็จะไปอาบน้ำนอน โอเคครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ไปแล้วครับ คันที่หนึ่งไปแล้วครับคันแรกครับ หกล้อร้อยสิบห้าอ๋อรถขับประคองไปแล้ว ดินก็จะสุดๆนิดนึง ส่วนคัน โอ้เสียงหมดเลยฮะ ถือของนี่เสียงหมดโอ้ รถคีบนี่รถไถก็หมดกำลังแล้วครับ แบตก็หมดครับรถไถ โอ้งานเข้าเลยครับ สตาร์ทติดนะพี่น้อง นี่เป็นคันที่สองอีซู ร้อยยี่สิบอ่านี่ตัวคันนี้เป็นล้อรอบจัดนะไป เดี๋ยวรถคาบนี่ตั้งหลัก โอ้ รถหญ้ายกแล้ว โอ้ เฮ้ย ไม่ไปครับพี่น้องไม่ไปครับดินมันลมครับ เอาโซ่ดึงคันหน้าด้วยครับ ฮึบ ขึ้นมาเอาไปพี่น้องไป ขึ้นนะพี่น้องขึ้นเอาหกล้อกระตุกเอ้า อันนี้ แอล สี่สิบ แรงม้า หรือว่า L คูโบต้า แอล สี่สิบ โอ้ ไปได้ครับหกล้อออกล่องฮะ หกล้อล้อเป๋ออกล่องเลยโอ้ อย่าขัดนิดนึงไป หกล้อดับครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันออกทางแล้วมัน
ไปฮะน่าจะไปได้ครับอ๋อโอเคครับ ไปได้สวยเลยฮะ สามพัน รวมๆแล้วร้อยยี่สิบ สี่สิบ หกสิบโอ้ กี่แรงพี่น้องก็ลอง บวกกันเนาะ นี่น่าจะไม่ไหวครับจอดรอก่อน เอาตัวเก๋าหรือว่าตัวตึงออกก่อนครับคันที่สามนะครับ อีซู เอสร้อยสิบอ่า โอ้ไปได้ของแกนะฮะเนี่ย เมื่อวานแกว่าสิบสามตันฮะนี่ แกพยายามดันเข้าร่องครับนี่ไปได้นะครับ ไปป๋าดันดันป๋าดัน โอ้ยแจ๋วครับแจ๋ว มาถึงโค้งนี่อยู่เลยครับอยู่ทุกคันเลย จังหวะเลี้ยวมันมันมันหักศอกเกินไปเปล่า คันนี้คันที่สี่ต้องต้องวิ่งเข้าร่องนี้เลยครับตัดเข้าร่องนี้เลย ตัดตัดร่องใหม่นะครับคันที่สี่เนี่ยมันตรงนี้มันมันจังหวะมันหักศอกครับ ฝืนป๋าครับฝืนนี่ โอ้คันนี้มาแรงครับ มันน่าจะมีปัญหาอะไรครับคันนี้ หมดกำลังแล้วครับเดี๋ยวตั้งลำกันใหม่ เดี๋ยวรถรถไถรถคีบนี่ตั้งลำใหม่ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันป๋า โอ้ยคันนี้อยู่เลือก
ไปก่อนไป ตั้งถอย
สั่งรถคีบถอยก่อนครับตั้งลำมาใหม่ก่อน
ถอยก่อน
ไปได้ครับไปได้ครับผมโอ ถือว่าแรงนะครับรถคันนี้ น่าจะเป็นเฟียงท้ายนี่ใหญ่ครับ ไปเรื่อยๆครับดันไปเรื่อยๆได้ครับ
ไปจังน้อยแน่น
ล้อหน้ายกเลยครับรถหกล้อ เฮ้ย น่าจะไป ได้ครับน่าจะไปได้ครับโอโอเคครับ โอเคครับพี่น้องโอเคครับ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมทิดนุเมืองย่าโมกับลาพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ